มาสวัสดีครับ นี้เราเจอ job สุดท้ายแล้วครับ นี่ job นี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปคาซาโน่นะ คาตาซาโน่กันเลย แล้วก็ไปส่งไป อันนี้เป็น achievement อันสุดท้ายของเรานะ ในการส่งงานของอิตาเลีย คาตาซาโน่ฮะ บาย job เด้งเข้ามาก็รับเลย โอ้ มืดเลยเว้ยเฮ้ย แต่เรานอนไม่ได้มั้งเนี่ย เพราะว่าเราต้อง มันเป็น freight market อะนอนไม่ได้ เดี๋ยวดูว่ามัน job มันจะให้เรานอนไหม แต่ส่วนใหญ่ job ไม่ให้หรอก เพราะว่า เพราะว่างานมันไม่ได้วิ่งไกล ไม่ให้เรานอนหรอก มืดตึบเลย ต้องวิ่งกลางคืน นี่ไฟบังคับ ถ้าเป็น freight market เราเลือกไม่ได้นะ เลือกเวลาไม่ได้ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่า external อ่ะ พวกเป็น World Truck นะ งาน World Truck ที่เป็นเป็นเวลาสีฟ้าๆนะ เรา เราเลือกเวลาได้นะ จะกลางวันกลางคืนเลือกได้หมด นอนได้เต็มที่ครับ นอนยังไงก็ได้ นี่ต้องจัดกลางคืนนี่แหละ ก๊อกแก๊ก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  บริษัทอยู่ไหนวะ โอ้โห อยู่ข้างๆไอ้ทางขาดเลยเว้ย เอามานี่ เฮ้ย เปิดเดี๋ยวเปิด เปิดเดี๋ยวพี่ ลูกค้ามารับงาน คาโกตัส รับรถ โอ้ มีงานเดียวด้วยนะ พลาสติก ไปครับ น้ำหนักเท่าไหร่วะ สองหมื่นเจ็ดพัน โอ้ สบายสบาย ใบส่งเลย ส่งอันไหน รับอันไหนวะ คาโกตัส ซี พี ใช่ไหม บริษัทมัน ไอ้ยะบุย เกือบชนตู้ ใครเอาตู้วางข้างหน้าเนี่ย เฮ้ย โห อยู่ฝั่งนู้นว่ะ อ๋อ สวยแล้ว โอ้ เดี๋ยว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  เฮ้ย ตู้มันอยู่ไงวะ มันต้องถอยยังไงเนี่ย โอ้ย ลำบากไอ้นี่ไว้ ลำบากไอ้ตู้แม่งมาขวางหน้าเรา มันกลับไม่เต็มวง เสียบเลยครับ เสียบ เสียบโลด แก๊ก แก๊ก โอเค เป็นพลาสติก pipe pipe นะ เป็นแบบว่าท่อใช่ไหมท่อพลาสติก โอเค ไปส่งนะ มีเวลาอยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมงครึ่งอ่ะตีสักลบๆมาหน่อยเจ็ดชั่วโมงครึ่ง สบายอยู่แล้วครับ แต่นอนไม่ได้อยู่ดีฮะ นอนก็หมดเวลา โอ้ยหางแม่งยาวมาก เฮ้ยมันยาวจังวะ หางมันยาวจังวะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน กดผิด โอ้โห น้ำหนักไม่เยอะนะ เป็นท่อ ท่อพลาสติก ไงวะ ถ่ายรูปไปดิ ท่อยังไงวะนะ ปรับแสงหน่อย แม่ง แดดไม่เข้าเลยมุมนี้ มุมนี้แดดไม่มาเลยวะหลังคาพลังงานแสงอาทิตย์ เออ นี่ ท่อพลาสติก คาโกตัส เฮ้ย ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย เออ เล็งเล็ง เออ มืดตึบ กลับมามืดตึบเหมือนเดิม เดี๋ยวดูเส้นทางครับว่าต้องไปยังไงบ้างครับ วิ่งปั๊บปั๊บขึ้นเรือส่งเลย โอ้ สบายมาก ไม่มี Explorer เลยครับ วิ่งตรง ตรงดิ่ง ซึบเบรกเอียดหนึ่งที รถ รถมา รถขวาไม่มีไม่เห็นไม่เห็นเป็นว่าไม่มีแล้วกันไปเลย ซ้าย ซ้ายว่าง เข้าวงเวียน เวียนซ้ายว่าง ร้อยสามไมล์ความจริงใกล้นะ เพราะว่ามันขึ้นเรือด้วยครับ มันต้องหักลบเส้นทางเรือไปอีกนะ เส้นนี้ใกล้มากเลย คลิปประมาณสิบนาที <laughs> ไกลจัดเฮ้ย เราไม่ใช่เบอร์ทักหน่อย เออ เราเหยียบได้เว้ย เหยียบไปเลย เจ็ดสิบ หกห้าก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ย ติดไอ้คันนี้อีก เอาลูกพี่ไป โอ้ยโค้งครับ โค้งแต่ว่าเราไม่ออกขวานะ ไม่ออกขวาไม่ออกขวา ขับช้าหลบไปเพื่อน อ่า ขับช้าก็หลบไปเลย อย่าให้ต้องกด เอ้ย เอ้ย เพื่อน โอ้โห ใครพังวะ รถ รถใครพัง อ้าว นายชนเราเองนะ เราไม่รู้นะ ไม่ใช่เรานะ นี่นายชนเรานะ รถพังก็รถนายนะ ไม่ใช่รถเราหรอก รถเราไอวีโก้เพื่อน ถ่าย ถ่ายรูป ถ่ายรูป ส่งประกันเว้ย เคม ไอ้นี่มันชนผมเพ่ อุ้ยอุ้ย แต่รถเราซวยแล้วว่ะ รถเรามันขึ้นไอ้นี่ทำไงวะ ต้องเรียกรถยกอะแม่งเสียชั่วโมงกว่า ไอ้นี่แหละ มันเบียดผมอะเพ่ คันเนี้ย ผมไม่รู้เรื่องเลย มันวิ่งเข้ามามันเมา แม่งข้ามอีกเลนหนึ่ง โอ้โห อยู่กลางด้วย ต้องเรียกรถยกอะงั้นอะ ดูอนาถเลย อนาถใจใครวะเนี่ย ไอ้วอนโว ไอ้เออ วอนโวนี่มา เมาใช่ไหม หรือ หรือไอ้นี่ หลับใน ดูอนาถ รถเรา รถเราก็อนาถเหมือนกันแม่ง ติดแงก ติดแงกแน่ๆครับ รถเราอ่ะ มันไอ้นี่แล้วอ่ะ มันติดข้างบนละ ต้องเรียกรถยกครับ ยังดีนะที่เป็นไอ้นี่นะ เป็น เออ เป็นแบบเฟดมาร์เก็ตนะ ต้องเรียกรถยก มันชนผม ต้องหักไปสองชั่วโมงครับ แต่เวลาเราน่าจะยังเหลืออยู่เยอะ แม่ไอ้มันขับยังไงวะ เละเทะไปหมด หักเวลาไปสองชั่วโมงนะ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วไม่รู้ ตอนแรกรู้สึกมัน มันเกินมาห้าชั่วโมง เวลาเราน่าจะมีมากกว่าเวลาจริงห้าชั่วโมง โอ้ย แปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ เวลาเหลือห้าชั่วโมง อ่ะ บอกว่าตอนแรกเรามามีตั้งเจ็ดชั่วโมงมั้ง ทัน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  ยังไปส่งทันอยู่ แต่ต้องวิ่งใหม่ใช่ไหมเนี่ย คือออกมา teleport กลับมาที่เดิม โอ้ ต้องวิ่งใหม่ครับ โอเค <laughs> teleport กลับมาที่เดิมเลยเว้ย ที่เราสตาร์ทตอนแรกอะ โอ้ย แสบจริงๆว่ะ นึกว่าคลิปจะสั้นนะ คลิปไม่สั้นแล้วแม่งเจอไอ้นี่ไง ทำคอนเทนต์ไอ้ตัวเนี้ย แม่งเบียดเข้ามาปังเรียบร้อย เอ ไอ ครับ ทำไงได้ครับ เจอ เอ ไอ สร้างคอนเทนต์ก็อย่างเงี้ยแหละครับ มันอยากได้คอนเทนต์นะฮะ วนโว่นะ <laughs> โอ้ย คนขับ คนขับแม่งหลับใน อยู่ๆมันตบมาเฉยเลยวะ มันอยากออกมันก็ออกเฉย ไปอีกรอบหนึ่งก็ได้วะ วิ่งใหม่ เวลายังมีฮะ เรา เราคว่ำได้อีกรอบหนึ่ง <laughs> แม่งเอาไอ้วอลโว่คันเดิมมาเนี่ย คว่ำได้อีกรอบนะ เออ มีเวลาคว่ำอีกนะ เวลาเราเยอะ แต่ แต่รอบนี้น่าจะไม่ได้ Excellent แล้วครับ เพราะว่าไอ้สินค้า แปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว <laughs> ไม่แน่ ไม่แน่ แต่บางทีมันก็ให้นะ เราก็ไม่ ไม่แน่ใจมันคิดยังไง บางที บางทีเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ให้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันคำนวณยังไง หรือมันคำนวณว่าไม่ได้เป็นความผิดเราหรือเปล่า แต่อันนี้ อันนี้อาจจะแบบคิดว่าแบบประมาทร่วม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วิ่งใหม่ เนี่ย วิ่งมาเส้นเดิมเลยเนี่ย เออ ไอ้ขวาแรกเราไม่เลี้ยว เราเลี้ยวซ้ายนะ เส้นนี้ เหมือนเดิมเดะ แม่งเดจาวู ออกซ้ายเพื่อน เฮ้อ เอาอีกแล้ว วิ่งไปเส้นเดิม ไม่รู้คันเดิมยังอยู่เปล่า ชนมันเล่นที่ทีหนึ่ง <laughs> โอเค ทุกคน ทุกคนอยู่ในความสงบ ตบ ตบออกนี่แล้วกันครับ โอ้แต่ถ้ามันยังอยู่รถติดเลยนะ ระวังไปสอยมันรอบสองเลยเนี่ย ห้าพอละ จะวิ่งเจ็ดสิบซะหน่อยไม่เอาละเอาหกห้าพอละ มืดๆไม่เอาเนี่ย ทัศนวิสัยไม่ดีครับเจ็ดสิบเดี๋ยว หลบไม่ทันนะเจอไอ้วอลโว่ทิ้งตัวอยู่ แม่สภาวะทิ้งตัว เอ๊ะเหมือนจะไม่มีนะเมื่อกี้เราชนประมาณนี้เปล่าวะ เออนะเหมือนมันจะ รถมันจะหายไปแล้วอะ แม่งมาสร้างมาสร้างคอนเทนต์ไง พอได้คอนเทนต์แล้วก็รีบกลับไปเลยโห ตบไฟออกซ้าย โยไอโย What's up man อ่าตัวนี้เกินละเกินเส้นเดิมที่เราวิ่งแล้วนะแสดงว่าวอลโว่มันไปแล้ว What's up What's up หลบออกขวาแล้วครับ เข้าสู่เส้นทางปกติออกขวา อ่าเดี๋ยวแยกหน้าต้องออกขวาด้วยมั้งนะ โอ้ไอวีโก้ขับมันมากเลยนะเนี่ย ดีมากไอวีโก้เนี่ยใช้เยี่ยมเลยฮะ ถูกโฉลกมาก ปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อุ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย อ๋อนี่ปั๊มน้ำมันนี่หว่า <laughs> แล้วเลี้ยวเข้ามาทำไมเมื่อกี้ ยีหลุดหลุด เลี้ยวหลุดนะ หลุดเข้าปั๊มมาเลย ทุลักทุเลมากนะจอบนี้ วิ่งสั้นๆนะแต่ทุลักทุเลมากอันนี้เราจะวิ่งลงเรือครับเดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนู้น เอ๊ะเหลือเลนเดียวครับผมสโลไว้ Slow slow เปิดไฟขอทางไว้ก่อน ซันโกราน เลี้ยวขวา เฮ้ยโหรถมันรถมันแบบเบียดมากรถข้างหน้าเนี่ย จะเบียด barrier อยู่แล้ว นะอย่าสร้างคอนเทนต์หน้าเรานะไม่เอานะ มาโป้งป้างเราโดนด้วยนะ มีรถเปล่าวะ ไม่มีไม่มี เฮ้ย เฮ้ยกดผิด วิลล่าซานกิโอวานี อุ้ย จะเลี้ยวเนี้ย ไปแล้ว โอ้มีที่ซ่อมด้วยว่ะ เฮ้ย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 เข้าซ่อมก่อนดีกว่ามั้ง ที่ซ่อมอยู่ตรงนี้เองน่ะ ซ่อมซะดอกหนึ่ง เออนี่ที่ซ่อม จัดไปหนึ่งทีก่อน จะได้เนียนๆนะ ซ่อมไว้หน่อยเออเฮ้ยเฮ้ยหักหักไว้หักไว้ <laughs> หางหางเกือบโดน ซ่อมไปดิ มันไอ้นี่เหรอวะมันก็ยังหายังไม่หายมั้งไอ้เนี่ยแปดเปอร์เซ็นต์อยู่นะมันซ่อมได้แค่รถ เอาไปไร ซ่อมรถก็รถ ว้าเป็นสีแดง โอเค ออกไปรถเลี้ยวขวา มีรถอะเป่า เลี้ยว รถอะเป่าไม่มีรถเลี้ยว โอเคครับข้างหน้าเป็นเรือแล้ว เลี้ยวเข้าซ้ายรถ อันไหนวะนี่ไงเนี่ย Messina นี่เข้า Messina รถบรรทุกชิดขวา ชิดขวาแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายทำไมเนี่ย โอเค สวย จอด ชึบ ชึบ อ่าไปรถ Messina ครับ เวลาเหลือเท่าไหร่วะ เราจะถึงภายใน สิบเอ็ด นาทีแล้วเว้ย มันจะทันแหละ เวลาเหลืออีกสามชั่วโมง ว้าว สบายสบาย เออ หน้า หน้าบริษัทที่ส่งก็มีที่ซ่อมอีกอันหนึ่งด้วย มันวางให้เราซ่อมเยอะแยะเลยเว้ย มันแบบกะว่าชนแน่นะ เฮ้ย อย่า อย่าเร็ว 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 ไอ้รถเก๋งแม่งปื๊ดออกมาอย่างงี้ มาทางนี้เลยน่ะ แยกหน้าเลี้ยวซ้าย เอาไงวะ เบนซ์เอาไงวะ เบนซ์ เบนซ์เอาไง เออ ไปเลย เอา ดูระยะครับ ซ้ายว่างครับ ขวาว่างครับ แซงเลยไหม ช้าเหลือเกินในคันนี้ โค้งหน้าแล้วก็ถึงแล้ว เนี่ยมีรูปบริษัทเราละ บริษัทไอเรือใบเนี่ย แดงๆขาวๆเนี่ย ปลายทางเราเนี่ย เอาทางซ้ายเปล่าวะ เนี่ยทางไอ้ทางขวาก็มี เอา เอาไงวะ ซ้าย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  เออ ส่ง เอาสายไฟ สายไฟหรือเปล่า ไม่ใช่ เป็นท่อพลาสติก มาส่งแล้วครับ นี่ เก้าสิบ ครับ อย่าพลาด ประสบการณ์ดีครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ Proceed in unloading area นี่เป็น unloading area นะที่ทิ้งของ โอ้โห มันเอารถอะไรมาวางมัน เกะกะเหลือเกิน โอ้โห ต้องวิ่งมุดไอ้นั่นอีกเหรอ <laughs> มันเอาไอ้นั่นมาวางทำไมวะ โอ้ย เฮ้ยมีที่ลงเฮลิคอปเตอร์ได้ข้างบน โคตรเท่ ลงมาป๊าบนี่ถึงเลยนะเฮลิคอปเตอร์นะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น มันต้องหลบไอ้นี่ก่อนวะ ไอ้เนี้ยไอ้คอห่านเนี่ย เออเกะกะเหลือเกินคอห่าน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เราไม่ถึงใช่ปะ แม่ง ต้องอีกนิดหนึ่งเหรอ โอเคมุมนี้น่าจะถึงแล้ว หักเข้าไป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  หลบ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 หน่อยหลบหน่อย หลบด้วยหลบด้วยหลบด้วยครับ หลบหลบกับผมด้วยครับ กระจกก็มี หลบดีๆครับผม ถอยครับถอยตรงๆครับผม แม่งเอียงแก อืม หักสุดหักสุด หักให้สุด เออดึงเข้ามา ชนอีก หักสุดเลยหักสุด หักให้มันเข้าแล้ววะ แหม แค่ไปไหน หักสุดหักสุด อึ๊บ อึ๊บแล้วเบรกเบรกอึ๊บเออหักเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าครับเดินหน้าเบรกครับเบรกครับ หักครับหักอึ๊บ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  อึ๊บเข้าไปอึ๊บเข้าไป อ้าว มันไม่ไม่เดินหน้าวะ ไปเดินเนี่ยโหเครื่องยนต์ดับเหรอ ไปเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยเพื่อนเพื่อนเหยียบนิดนึงเออ เออเออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เครื่องไม่ค่อยมีแรงเลยวะหมดหมดสต็อกแล้ววะ หมดแรงแล้วล่ะ เอ้ย อ่ะนิดนึงนิดนึง เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วเบรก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  โอเคอีกรอบหนึ่งน่าจะได้ละ ผลักให้มันตรงๆก็พอ โอเคอย่างเงี้ยแหละ ได้ละแม่เหนื่อยเหลือเกินเก็บเก้าสิบไม่พอต้องร้อยยี่สิบ แบบนี้ต้องร้อยยี่สิบนะ ได้คอนเทนต์เยอะนะรอบนี้ <laughs> รถกระหน่ำ ฟาดขึ้นไปบนนั่นเลยนะบนไอ้ อะไรอะเกาะกลางเลย นี่รถเราครับ สวยหรูดูแพง โอเคอันนี้อันนี้ achievement นะส่งอันเนี้ย achievement สุดท้ายนี่กัปตันครับจบ คราวนี้ก็เหลือแค่ explorer เมืองอันหนึ่งก็จบแล้วหมด หมดของเอ่ออิตาเลียแล้วว่ะ ทำไม part มันน้อยอย่างอิตาเลียนี่แค่สิบกว่านะยังไม่ถึงยี่สิบเลย ส่วนบอลติกนี่ห้าสิบกว่าครับ นี่หนักกว่ากันสามเท่า อืม โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป เฮ้ย excellent ว่ะฮู้ไม่น่าเชื่อ excellent เมื่อกี้ระเบิดไปต้อง แปดเปอร์เซ็นต์ นะคงมันคงคิดว่า ไม่ใช่เป็นความผิดเราหรือเปล่าวะ <laughs> มันเลยไม่ให้ หักลบไอ้นั่นเราเออ มันสงสัยประกันประกันตีว่าเป็นความผิด เอ็น พี ซี ไว้เออแม่ง ประมาทมันประมาทด้วย โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป